ถ้าเรื่องบ้านๆดูวุ่นวายขนาดนี้
ให้ Home Service บริการเพื่อคนรักบ้านจัดการให้ดีกว่าครับ รู้ไหมล่ะครับว่าห้องสวยๆเนี้ยก็มีสิ่งสกปรกซ่อนอยู่เหมือนกันนะครับ
แต่จะมีสักกี่คนครับ ที่คิดจะลุกขึ้นมาทำความสะอาดมัน
เหมือนลูกจะเป็นภูมิแพ้ค่ะ เห็นเขาคันตลอดเวลาเลย นี่ฟอนลองเปลี่ยนผ้าปูที่นอนดูแล้วนะคะ แต่ก็ไม่หายอะค่ะ ก็เลยพาไปหาหมอ หมอบอกว่าน่าจะแพ้ไรฝุ่นค่ะ
ใช่แล้วละครับ ปัญหาหลักมันอยู่ที่นี่ครับ ที่อยู่อาศัยของไรฝุ่น
แต่ว่าเพิ่งเปลี่ยนมาสองปีเองนะคะ
สองปีเนี้ยก็สะสมไรฝุ่นได้มากแล้วนะครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยให้บริการของ Home Service จัดการทำความสะอาดที่นอนให้กับคุณฟอนต์ดีกว่าครับ
เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นขั้นตอนแรกโดยการวัดปริมาณแบคทีเรียไรฝุ่น และสารที่ก่อให้เกิดโรคภูมิแพ้ที่สะสมอยู่ในที่นอนครับ
เอ๊ะแล้วตรงชั้นในกลางที่นอนเนี่ยจะทำยังไงอะคะ
เรื่องของเราเนี่ยสามารถทะลุทะลวงเข้าไป เจ็ดถึงสิบ นิ้วทีเดียวเลยนะครับ รับรองว่าทุกตารางนิ้วในที่นอนของคุณฟอนต์เนี่ย ไรฝุ่นไม่รอดแน่นอนครับ และเจ้าหน้าที่ก็ทำความสะอาดที่นอนให้ทั้งด้านบน ด้านล่าง และด้านข้างด้วยนะครับ
แล้วหลังจากนั้นนะครับ ทาง Home Service ก็จะพ่นน้ำยากำจัดไรฝุ่นและเชื้อแบคทีเรียเป็นการปิดท้าย เพียงหนึ่งนาทีก็ระเหยไปหมดแล้วครับ ไม่ทิ้งสารตกค้างและยังปกป้องที่นอนไปได้อีก หก เดือน เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
และนี่นะครับก็คือปริมาณไรฝุ่นที่สะสมมา สอง ปีในที่นอนของน้องครับ
อุ๊ย
นอกจากที่นอนแล้วนะครับ Home Service ยังมีบริการทำความสะอาดโซฟาผ้าอีกด้วยนะครับ
อืมจริงเหรอคะ
ใช่แล้วครับ
ลืมไปเลยนะคะว่าที่นอนหลังเนี้ยเคยสกปรกมากขนาดไหน นี่ตอนนี้ก็ไม่ต้องห่วงแล้วว่าเลียวนี่ภูมิแพ้จะกำเริบขึ้นมาอีก ใช่ปะ อืม นี่นะคะเบาแรงนะคะ แถมยังปลอดภัยต่อคนในบ้านอีกด้วย บริการดีๆสำหรับคนรักบ้านจริงๆค่ะ ใช่ปะ อืม
ในกรณีที่เป็นภูมิแพ้ ควรหมั่นทำความสะอาดที่นอนทุก สอง เดือน และหลีกเลี่ยงการใช้อุปกรณ์แต่งบ้านที่สะสมไรฝุ่นครับ
ปรึกษา Home Service เรื่องบ้านๆ by HomePro ครับ
ติดต่อ call center ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หกพัน ครับ